ดีเจสาวช็อกถูกคุกคามท่ามกลางเพจท่ามกลางคอมเมนต์คอนเสิร์ตเล่นคอนเสิร์ตกลางวันแสกๆก็ยังกล้าทำค่ะ พวกกลางคอนเสิร์ตโดนจับหน้าอกเลยเต็มๆนะจ๊ะและดีเจโซดานั้นสารภาพถูกคุกคามขณะขึ้นแสดงในงานเทศกาลที่ญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม และดีเจโซดานั้นก็เป็นคนดังเปิดเผยถึงโซเชียลมีเดียของเธอ เธอก็บอกว่าวันนี้ฉันก็เสร็จสิ้นในการแสดง และก็ต้องที่ในญี่ปุ่นเมื่อของฉันก็ยังคงสั่นเพราะว่าฉันตกใจมากๆค่ะ เขาก็สารภาพว่าฉันก็นักใกล้ชิดกับแฟนๆแต่เสมอที่เมื่อโดนจับการแสดงเพื่อในการสื่อสารกับพวกเขาอย่างใกล้ชิดมากขึ้นแต่ในวันนี้ก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ แต่มีหลายคนจับหน้าอกและล่วงละเมิดในการทางเพศอีกด้วย ทางเพศของฉันอย่างช่วยไม่ได้นั่นเอง เขาก็กล่าวเสริมอีกว่าฉันก็รู้สึกประหลาดใจและก็กลัวมากๆค่ะ แต่มีแฟนๆที่รักฉันและถึงกับร้องและไม่เมินที่เห็นฉันดังนั่นเอง เพราะฉะนั้นฉันจึงพยายามสะรั้งและทำเป็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติเพื่อจะจบมันอย่างสวยงาม แต่นอกจากนี้ภาพที่ปล่อยออกมาโดยดีเจโซดานั้นก็ยังมีผู้ชมและหน้าเวทีพยายามจะสัมผัสหน้าอกของเธออีกซึ่งเขานั้นก็จะสร้างความตกใจอย่างมากอีกด้วย